วันนี้ขอเสนอเมนูแกงเลียงกุ้งสดค่ะ ก่อนอื่นขอแชร์เรื่องราวดีๆของคนไข้ที่คุมอาหารตามคู่มือกินดีไตดีอายุยืนก่อนนะคะ ท่านแรกนะคะ คุมอาหารตามคู่มือ 1 เดือนกว่าๆ ค่า GFR ดีขึ้นค่ะ ท่านที่ 2 อายุเยอะแล้วนะคะ แต่ทำตามคู่มือค่ะ ค่า GFR อยู่ที่ 92 อายุเยอะค่าไตก็ดีได้ค่ะ อยู่ที่อาหารที่เราทาน เรามาดูวัตถุดิบทำแกงเลียงกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะหั่นผักต่างๆเตรียมไว้ พอหั่นผักเสร็จแล้ว เราก็จะมาโขลกเครื่องแกงกันค่ะ ใส่พริกไทย กระชาย หอมแดง พริกแดงจินดา ตามด้วยกะปิค่ะ โขลกให้เข้ากัน สำหรับพริกไทย ถ้าคนไม่ชอบความเผ็ดร้อนนะคะ สามารถลดปริมาณของพริกไทยลงได้ค่ะ เหลือแค่ครึ่งช้อนชาก็ได้นะคะ มาตั้งน้ำให้เดือดกันค่ะ วันนี้ใช้น้ำ 600 ml ค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ ใส่เครื่องแกงที่โขลกลงไป คนให้เครื่องแกงละลาย ใส่ฟักทอง รอจนฟักทองเริ่มสุกค่ะ แล้วใส่ผักต่างๆที่เราหั่นลงไปค่ะ รอจนเดือดอีกรอบ เรามาตัดรสชาติด้วยน้ำตาลค่ะ วันนี้ใช้น้ำตาลหล่อฮังก้วย 1 ช้อนชานะคะ พอผักสุกหมดแล้ว ใส่กุ้งปิดท้ายค่ะ กดให้กุ้งจมลงไปอย่าคนนะคะ รอจนกุ้งสุก แล้วค่อยใส่ใบแมงลักลงไป คนให้เข้ากันอีกหนึ่งรอบค่ะ แล้วก็จัดเสิร์ฟ คลิปนี้ใช้กะปิเพียง 1 ช้อนชาค่ะ ยี่ห้อนี้ใช้เพียง 1 ช้อนชา ได้โซเดียม 497 มิลลิกรัมค่ะ ฟักทองมีโพแทสเซียมสูงนะคะ ระยะต้นๆทานได้บ้าง แต่ทานในปริมาณที่จำกัดค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
คลิปนี้มารีวิวหนังสือกินดีไตดีอายุยืนค่ะ เล่มนี้มีเมนูอาหารคาวหวานรวม 136 เมนู มีถึง 200 หน้า ตัวหนังสือใหญ่อ่านง่าย หนังสือพิมพ์สีสีกระดาษอาร์ตมันคมชัด ขนาดหนังสือเป็นขนาด A4 มีสารบัญแยกหมวดหมู่ชัดเจน เล่มนี้จะบอกถึงว่าไตคืออะไร ค่าต่างๆที่โรคไตต้องรู้ การคำนวณโปรตีน พลังงาน และน้ำดื่ม ผักผลไม้ที่ทานได้ทานไม่ได้ และยังสอนการอ่านฉลากข้อมูลโภชนาการอีกด้วย เมนูอาหารแต่ละเมนูบอกคุณค่าทางโภชนาการต่อ1เสิร์ฟ ทั้งพลังงาน โปรตีน และโซเดียม พิเศษด้านหลังเล่ม หากท่านต้องการดูคลิปทำอาหารในรูปแบบวิดีโอ เพียงสแกน QR Code ก็สามารถดูคลิปได้เลย เมื่ออายุมากขึ้นสุขภาพย่อมสำคัญมาก วิธีที่ง่ายที่สุดโดยไม่ต้องลงทุนอะไรมาก คือการเลือกรับประทานอาหารค่ะ ข้อมูลที่โรคไตต้องรู้สรุปมาให้อยู่ในเล่มนี้แล้วค่ะ